วันนี้มาให้อาหารปลาครับ แต่ปลาน่าจะอิ่มครับ ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมากินเลยครับ แต่เรามีอะไรเซอร์ไพรส์ ไปเดินออกไป กบน้อยครับ กบน้อย นกอย่ามากินกบนะ <laughs> เจ้ากบน้อย กบน้อย ลามันอยู่นี่ล่ะ ดูดิ กลัวคนมั้งเนี่ย มีหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สองตัวครับ แล้วก็ ปึ๊บ ตัวที่สาม นี่สามตัว สี่ตัว ตัวหนึ่งไปใส่ละ
ก็เลยกระโดดลงน้ำแล้วค่ะ
มีทั้งหมดห้าตัวครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยกินอาหารครับ เหมือนมันจะอิ่ม เพราะว่า ช่วงสองสามวันคนน่าจะให้เยอะ วันนี้คนมาทำบุญเยอะมากเลยครับ
ก็ไปให้ฝั่งนู้นได้ไหมคะไป
อืม ฝั่งนู้นเดินไปให้แล้วมันไม่มี
ไปฝั่งนู้นนะคะ
ปลาไม่กิน อ่าอ่า
เอาไปให้ฝั่งนู้นคนผมอ่ะ
เดี๋ยวขอซูมเจ้ากบแป๊บหนึ่ง
ดีจับมาผมไป
นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวแหละมันสิหนี
มันไม่หนีหรอกมันไม่กลัวกบเลี้ยงมันไม่กลัวคน
ฟึบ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 
กินให้แล้ว
แฟนมาจับนะครับ อ่า มือจับดิ
ตกลงไป
เล่นกับเจ้ากบน้อยนะครับ อืม หันหน้ามาดิ หันหน้ามา เล่นกับกบดิ กบไปแล้ว อึ๊บ กบบอกว่าหลบก่อนนะ หนูหลบก่อน นกจะมากวนเด้ เออ ตาแป๋วเลยลูกเอ้ย ดูดิ สีเขียวตาแป๋วเลย หน้าก็เขียวไม่ทำอะไรหรอกลูก ดูดิ หนูดูดิ ตัวใหญ่เป้งเลยนะ กบอย่างนี้ก็ไม่มีใครกินหรอก
นะ
อ่า ป้อนอาหารมันนะ
กิน
เอา เอาไว้ในร่องอ่ะ
ใส่แล้วเอาลงแล้ว
เออ กินนะลูกนะ ไม่มีไส้เดือนให้กินเลย
ใส่แล้ว
ไปละ เออ กบไอตัวเล็กอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ที่รักจ๋าใครเอาลูกปลาหมอตัวเล็กๆมาปล่อย
อืม อืม ตาแป๊วเชียว
ที่รักแล้วมันจะอยู่ยังไงเนี่ย
มันก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะว่ามัน มันไม่มีหญ้าไม่มีหยังเขา มัน มันไม่ใช่ที่ที่ที่กบจะอยู่อะ แต่คนเขาน่าจะแบบว่าใจบุญเอามาปล่อยอะ
ถ้าที่รักมันไปปล่อย
ตรงนี้ก็เจอกบสามตัวนะครับ
ห้าตัว
ตรงตรงนี้สามตัว
หนึ่งสองสาม
สองตัวครับ นี่ สองตัว ตรงนี้ก็มีเจ้ากบน้อยอยู่สามตัว แป๊บ ดูหน้าใกล้ๆนะครับ โอ้ย ไอ้เขียวไอ้เขียว กบร้องโอบโอบ ตาแป๋วเลย
มันอิ่มแล้วค่ะ
ปลาช่อนก็ยังเหมือนอาหารเลย มันก็วิ่งเข้ามาดมก่อน บอกไม่อร่อยเลย ปลาบอกต้องใส่ผงชูรสก่อน ไม่อร่อยเลย ไป บ๊ายบายเจ้ากบน้อยก่อน ลาลามาให้มันได้ง่ายนี่ตัวนี้
มันไม่กินมันยังไม่คุ้นชิน แล้วมันจะกินอาหารอะไรล่ะที่รักเอามันมาปล่อยแบบนี้
มันก็ มันไม่มีไส้เดือนนะ
มันก็กินหัว
ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายกบน้อย กบน้อยลาพี่ๆเขาแล้วไปแล้ว